มากินกันเลย เข้าครัวง่ายๆ สไตล์น้องนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> วันนี้ตำน้ำพริก โดยไม่มีต้นหอมผักชีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปร้านค้ากลางหมู่บ้านนะคะ ไข่ต้ม ลูกชิ้น เส้นหมี่ลวก นี่ค่ะ ผักนะคะ ผักสลัด หลังบ้านที่น้องเขาทำ อันนี้อะไร mini cos หรืออะไรนี่แหละค่ะยายน้องจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ยายน้องชอบตัวนี้ค่ะ เขาพอดีคำแล้วเขาก็กรอบนะคะ นี่ค่ะ เขาคนละคนละพันกันนะคะเพื่อนจ๋า ตามสไตล์นะคะ ของชาวครีเอเตอร์ถนัดแบบไหนทำคลิปออกมาแบบนั้นนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำคลิปนะคะยายน้องถนัดถนัดเป็นสายกินค่ะ สายกินสายท่องเที่ยว ยายน้องก็จะทำขออนุญาตใช้มือนะคะทำคลิปแบบไหนก็ได้ค่ะเพื่อนจ๋าให้ตัวเองมีความสุขนะคะ <laughs> นำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ นี่ค่ะยายน้องชอบน้ำจิ้มนะคะ ที่ยายน้องชอบทำกินห่อผัก แล้วก็สลัดสลัดน้องเขาก็เกือบจะหมดแล้วล่ะค่ะวันนี้ยายน้องไปเยี่ยมแปลงผักสลัดมานะคะน้ำหนักเริ่มเยอะกินอร่อยเกินไปนี่ค่ะไข่ขาวไข่แดง น้ำจิ้มรสเด็ดของตัวเอง ว้าวที่สำคัญคือผักกรอบมาก ลูกชิ้นนะคะ มีอะไรในตู้เย็นก็เก็บมาทำค่ะง่ายๆมะละกอนะคะ พี่สาวยายน้องเก็บมาจากข้างบ้าน แล้วก็พี่สาวยายน้องเป็นคนปลูก หวานมากมะละกอ มีความสุขอีกแล้วค่ะกับการทำคลิปนะคะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อได้กินมะละกออร่อยอีกแล้วค่ะมะละกอสุกนะคะ จัดไปค่ะ การเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดตามความถนัดของตัวเองนะคะ ยายน้องก็เฮ็ดตามความถนัดของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการกินนะคะ มีความสุข กับการเฮ็ดคลิปค่ะ ว้าว อืม น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ อืม ให้ดูผักสลัด ยอดอ่อนๆ กลีบอ่อนๆ ว้าว อร่อยค่ะเพื่อนจ๋า ยายน้องน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย เพราะอะไร เพราะความอร่อย ร้อนค่ะ ร้อน ไปข้างนอกมา ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปยายน้องจนจบอะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ความแซ่บนัวอีกแล้ว หรือเปลิบๆนะคะทุกคน